กำลังเทเลยครับ ขาดพริกผงไม่ได้พี่น้องต้มปลาครับผมจวดครับจวด
แค่ไหน
โอ้โหน้ำพริกตลบ ครับพี่น้องสวัสดียามเช้ายามสายครับกับข้าวเช้านี้ครับผม
มันพลิกคว่ำครับ
ปลาครับปลาที่เราเป็นลงมองกันมานี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้อารมณ์
นี่ครับกรอบๆฟังเสียงก่อนนะพี่น้อง กรอบๆไม่กรอบ โอ้ นะครับก่อนที่เราจะลงมือลุยงานกันนิดนึงครับวันนี้มันพี่ชายเนาะ
ครับผม
ก็จะมีปรับแต่งรถนิดนึงครับผม
เดี๋ยวเติมน้ำผึ้งก่อนครับ
เติมน้ำผึ้งก่อนครับเอาแรง พี่น้องสดๆข้างเตาวันนี้เลยครับผมเช้านี้อืมกับบรรยากาศนะครับ ทานข้าวเช้า สายๆนิดนึงครับผมเพราะว่าเช้ามากมันเย็น
ครับผมมา
กลืนไม่ค่อยได้
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับกินปลามอง
ปลามอง
ตอนนี้ได้ได้นั่งมอง
ครับผม นั่งมองไม่ต้องโอ้ยกรอบๆน้ำจิ้มเราแซ่บๆปลาย่างปลาทอดปลาต้ม เมนูปลาพี่น้องผักเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับผม
ผักในในสวนครับ
ก็ ครับอยู่เต็มนู่นแล้วครับ ยังไม่จัดครับอยากกินปลาแบบง่ายๆ
ครับผม
อร่อยบ้านๆเราก่อนพี่น้อง
เดี๋ยว จัดเมนูปลาปากแหลมไว้ก่อนครับปลากระทง
ปลาปากแหลมใช่ไหมแนวจวดอีกแล้วพี่น้องหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนพื้นที่เนาะย้ายที่
ครับ
ไป สำนักอื่นบ้างไม่แน่ครับ อ่ะพี่ทานสักคำไหมโชว์แซ่บๆสักคำไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวซดน้ำแกงให้ดูครับ
อย่าสดเหมือนผมนะ โอ้
ไม่ดังไม่ดัง
มันร้อนมันร้อนมันรูดไม่ได้ อาสู้เดี๋ยวเนาะ อาสู้เดี๋ยวสำลักอ่ะร้อนอ่ะกำลังอุ่นมาร้อนๆเลยครับผม
เกือบเกือบสำลักแล้วครับเมื่อกี้
เกือบสำลักครับผมพี่น้องเออโอเคพี่น้องทานทานข้าวเช้าน้ำกันเด้อครับ อ่าก่อนที่ผมจะ
มามาครับ
ไปลุยนะครับเมื่อกี้เรียกช่างมาด้วยช่างก็ไม่มาครับมีช่างอีกช่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปแล้วพี่น้อง พี่ทานก่อนผมเลย ช่าง ช่างไม่ยอมมา ก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่มาเมื่อคืนครับให้ดูแป๊บๆเออ เขาบินมาหาไก่ผมอยู่แถวนี้แหละก็เลยเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเดี๋ยวฝึกให้เขาชินแล้วก็จะปล่อยให้อยู่ในสวนนี่แหละครับ อืมเป็นไงกำลังโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ เรื่องมากินข้าวเช้ายังไม่ยอมมา ครบเลย น้องเต้ท่าเต้ ยังไม่กินก็เรากินเที่ยงเลยพี่น้องแล้วกัน ก็นี่แหละครับตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ผมทำห้องน้ำครับผมพี่น้อง <coughs> โอ้กลางปลาติดคอหรือเปล่า <coughs> นี่แหละครับ ก็ จะเป็นห้องน้ำไว้กลางสวนตัวนี้ครับจะได้ชิวๆหน่อยพี่น้อง ได้ปวดแล้วไม่ต้องเดินไกลครับ <laughs> โอ้ก็คิดดูครับนี่ บางท่านที่มาเยี่ยมผมนะครับ ปวดอยู่บนนู้นพี่น้อง กว่าจะลงบันไดมาได้กว่าจะเดินมานี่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  <laughs> นี่นะคิดสภาพดูก่อนพี่น้อง เดินมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้โอ้ กว่าจะไปถึงรถทางนู้น กว่าจะไปถึงห้องน้ำทางนู้นโอ้พี่น้องเอ้ยราดใส่กางเกงก่อนแล้วครับผม <laughs> ก็เลยเอ้าอันนี้ตัดทอนมาครึ่งทางครับผมมาครึ่งทาง อย่างน้อยใกล้ๆนิดนึงนะครับก็จะเป็น ไม้ใหญ่ครับไว้สำหรับขับถ่ายได้เนาะแล้วก็พออาบน้ำได้ นะครับถังก็จะอยู่ด้านด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันง่ายเวลาเต็ม รถก็สามารถมาดูดได้ครับ เมื่อก่อนผมว่ามี แพลนว่าจะสร้างฟากนู้นนะครับใกล้ๆกับท่อมฝั่งนู้น แต่ว่าดูไปแล้วมันยากกับหลายๆอย่างก็เลยอ่ะ นะครับผมเผื่อว่า นะเผื่อว่านะครับ เหมือนพี่ชายอ่ะกำลังนั่งทานข้าวอยู่อาจจะปวดอะไรสักอย่างผมต้องวิ่งไปทางนี้แล้ววิ่งไปทางนี้มันไกลไป <laughs> เอาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยพี่น้อง เผื่อผมเองครับบางทีผมเองนอนบนเนี้ยผมอาจจะทำบันไดหรือเชือกรูดลงมาครับเนี่ย เนี่ยปวดปุ๊บรูดลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้เออห้องน้ำอยู่ใกล้ๆครับเยอะ ก็จัดเตรียมไปเรื่อยๆพี่น้องพอมีทุนอะไรก็ทำไปทีละเล็กทีละน้อยครับ เสร็จจากตรงนี้ก็จะมีด้านล่างตรงนู้นเกี่ยวกับน้ำเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อไปครับผม โอ้ไก่ออดออดไม่ใช่ทำเสร็จไก่จะทำรังไข่บ่นี่ ทำที่ไข่ครับผม เห็นมีห้องน้ำมีห้องเนี่ยเข้าไปไข่กันเต้ นะครับพอเสริมตรงนี้เสร็จผมก็จะ ปลูกอะไรแซมๆข้างๆตรงนี้เพราะว่าถ้ามีห้องน้ำแล้วมันจะเย็นนะครับข้างๆเราก็จะปลูกนี่ปลูกนั่นแซมๆร่มรื่นไปพี่น้องจวดครับจวด ผมก็ ทำไปเรื่อยครับมีอะไรทำก็ทำไปพี่น้องเอ้ย ยังเหลือบางอย่างนู่นครับยังเหลือในเกาะทางไกลทางนู่น นิดหนึ่งหน่อยเนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่า ตรงนี้ห้องน้ำไปแล้ว
ผ่าน
ก็ จะมีในเรื่องของ เออดินนะครับดินที่ผมจะเอามาถมเต็มพื้นตรงนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับไว้ให้ไก่เขาอยู่ด้วย เอาไว้สำหรับการการลื่นการอะไรของรถด้วยเวลาหน้าฝนนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ดินมามันจะทับถมตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเข้าไปเนี่ยทับดินไปไม้ใบหญ้า นี่นะครับ แผนอีกแผนหนึ่งนะครับที่หลังจากเสร็จห้องน้ำแต่ไม่รู้จะได้ตอนไหนนะครับผมก็คือ โรงเพาะไก่ผมครับผมนี่พี่น้อง เห็นไหมครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับอันนี้ก็เริ่มโตแล้วแก้วมังกรก็จะเป็นซุ้มแก้วมังกรอยู่ตรงนี้ครับผม ทางเข้า ไปเกาะนะครับจะสร้างเอ่อ เป็นบล็อกปูนไปเลยครับสักสี่ล็อก สี่หรือห้าล็อกคอยดูครับผม ไว้สำหรับเพาะเพาะพันธุ์ไก่พื้นเมืองไก่ชนเรานั่นเองครับผม ทำไปเรื่อยครับนี่ปลา ปีนี้ได้ดูครับปีนี้ได้ดูแน่นอนผมจะสูบครับรอให้แห้งกว่านี้อีกเราจะสูบบ่อ เทปช็อกบ่อในตำนานนะครับผม เราก็จะสูบออกเอาปลาช่อนออก จะเลี้ยงปลาสลิดอย่างเดียวนะครับผมมาดูมุมนี้บ้างพี่น้อง สักคุยกันสักสิบนาทีนะครับผม ช่วงนี้คนมาเยี่ยมบ่อยก็ได้ใช้งานเยอะครับมะนาวไร้เมล็ดเนี่ย นี่ครับวันก่อนเราดูแต่ฟากนู้นวันนี้เรามาดูฟากนี้บ้าง นี่นะครับก็เตรียมไปเรื่อยๆครับผม ปลายังไม่เอาออกนะครับ ปลายังไม่เอาออกอ่านี่มุมมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับถ้าถ่ายจากฝั่งนี้ ผมก็จะยิงยาวให้ดูสักสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ลำไยผม นี่ครับลำไย พอเรามีต้นไม้ใบหญ้าใหญ่ๆมันก็เริ่มเร่งตัวเองนะครับถีบตัวเองให้สูงขึ้น นะครับผม มดแดงเริ่มมาอยู่แล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ลงขาเหลืองอีกนะครับผม หน่อยก่อนสักหน่อยก่อน ผมปลูกสามสี่อย่างตอนนี้ผลผลิตเริ่ม ให้เราได้ทานแล้วครับก็คือหนึ่งในนั้นที่ผมไลฟ์สดเมื่อวันก่อนก็คือ มะขามเทศนะครับ มะขามเทศนะครับโอ้ติดลูกจนสุกจนร่วงมาแล้วไอ้ที่ผมเก็บวันก่อนเป็นลูกหนึ่งนะครับ มะขามเทศยักษ์ครับผม พอได้กินแล้วครับ ปีกว่าๆสองปีนี่แหละอ่า นี่พี่น้อง ไม่อดไม่อยากไม่อึดไม่อยากว่าทำไปเรื่อยครับ อู้ยปลายังอยู่ บอลมาแล้วบอลมาแล้วพี่น้องกับเพื่อนมันแล้ว นี่ เดี๋ยวจะหาเวลาลงครับน้ำยัง มิดหัวผมอยู่นะครับเห็นแต่น้ำขนาดนี้ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูดูผลผลิตอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ตรงนี้ไม่ให้ดูหรอกครับมีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ เรากำลังทานข้าวอยู่ครับผม ก็วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละอ่ะ ผลผลิตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับแทนแทนแทนเริ่ม เริ่มมาแล้ว นี่ครับผม <laughs> สี่ปีครับปลูกแล้วสี่ปีกว่า ครับผม นี่ เริ่มแตกช่อออกมาแล้วครับผมพร้อมที่จะให้ผลผลิต เพราะว่าไก่ผมใส่ปุ๋ยให้ประจำครับหยอดปุ๋ยให้ตลอดแถวนี้ นี่เจอได้รดน้ำบ้างอะไรบ้างก็โอ้เป็นร่มเงาไปด้วยพี่น้อง เดินไปเดินมาก็ กลับมาถึงที่กินข้าวคืนครับผม ตาเอ
จ้าเอมาครับมาครับ
จวดเลยพี่เด้อจวดเลยดิกำลังนั่ง นี่ฮะกำลังดูคลิปไลฟ์สดครับพี่น้องที่ผมพูดถึงนั่นแหละ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ปลากันต๊อบครับ
มาเด้อครับบากันต๊อบด้วยมาอุทยานบ้านสวนก็ถ้าพอมีแนวก็ประมาณนี้แหละครับผม
ครับปลากันต๊อบ
ไอ้ยะฮาปีหน้าก็คงจะร่มตรงนี้ร่มรื่นไปหมดแล้วครับพี่น้องปีนี้ก็ถือว่าเร็วขึ้นครับ
อันนั้นมันสามอย่าง
นะครับเริ่มมีร่มแล้วนะครับ
อันนี้เครื่องปลาบู
ที่เรานั่งกันได้ก็คือร่ม
ปลาพี่ไอ้าย รู้จัก
ปลาบูครับ
ปลาบูครับโอ้ปลาบูพี่น้อง
บ่แม่น ปลาพี่ไอ้าย
ปลาบูครับ แต่นี่ทองกวาว
ครับผม <laughs> โอเคครับผมพี่น้องเนี่ยต่อไปก็จะเริ่มร่ม ร่มตรงนี้จอดรถจอดอะไรได้สบายนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อครับที่อุทยานบ้านสวนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับท่านใดมีโอกาสแวะเวียนมาเราก็จะกินกันง่ายๆเรียบง่ายประมาณนี้เลยครับผมมีกิจกรรมทำกันไปเรื่อย
ครับผม
เนาะครับผมมาเด้อกินข้าวครับผมกินข้าว
ครับผม